วันนี้นะจ๊ะป้านนนี่จะพาไปทำแกงปลาดุกใส่ใบชะพลูนะจ๊ะช่วงนี้หน้าฝนเนาะใบชะพลูนี่เต็มหลังบ้านเลยใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดูดิใบใหญ่ใบยักษ์มาก ใบชะพลูเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นเหมือนสมุนไพรเลยนะมีประโยชน์มากๆคนที่เป็นเบาหวานนะคะก็คือเอามาต้มนะคะทั้งรากอ่ะทั้งรากทั้งต้นเนี่ยเอามาต้มนะแล้วกรองเอามากินน้ำมันนะโอ้โหมีประโยชน์ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้นะเนี่ยแล้วก็สำหรับคนที่แบบว่า เลือดน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนเสมือนธาตุเหล็กอย่างดีเลยนะตัวเนี้ย
Okay.
มาดูวัตถุดิบกันนะคะแค่มีวัตถุดิบแค่นี้เนี้ย หรือใครสะดวกใช้กะทิสดนะคะก็ใช้กะทิสดเนาะเกือบลืมจ้ะ ต้องใส่กะปิด้วยนะของที่ขาดไม่ได้จ้ะ
Okay.
ตั้งแต่สมัยคุณย่านะคะ แล้วก็มาป๊าป๊าคุณพ่อ ส่วนใหญ่เวลาแกงอ่ะแกงให้ลูกทานเนี่ย จะสอนว่าก็คือให้ปรุงรสก่อนแล้วค่อยเอาเนื้อสัตว์ลงไปนะคะเพราะว่า มันจะได้ทำให้แบบว่ารสชาตินะคะเข้าไปในเนื้อสัตว์มันจะได้กลมกล่อมอร่อยมากขึ้นถ้าเป็นรุ่นสมัยคุณปู่คุณย่าเนาะน้ำพริกก็จะตำเองแล้วก็จะใช้กะทิสดนะคะก็จะแบ่งกันเป็นหัวกะทิเอามาผัด กับพริกแกงเนาะ เริ่มได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน ใครชอบหวานชอบเค็มนะคะก็เติมเพิ่มเอานะ ปรุงไปเมื่อสักครู่นี่รสชาติโอเลย กำลังดี ตอนนี้ก็ใส่ปลาลงไปแล้วนะจ๊ะสีสันอาจจะไม่แสบซวงเท่าไหร่เพราะว่าลุงไม้กินเผ็ดขำไหมกินเผ็ดจ้า อ่ะไม่ต้องไปคนมันนะจ๊ะรอให้มันเดือดแล้วมันสุกนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็มาชิมรสดูอีกทีว่ามันจืดลงไปไหม drop ลงไปไหมแล้วค่อยปรุงเพิ่มเนาะ
Okay.
ตอนนี้ปลาดุกเราก็สุกละเดี๋ยวป้าจะใส่ใบชะพลูนะคะเป็นอันดับสุดท้ายพอผักเริ่มสลดเดี๋ยวป้าจะลองชิมรสดูอีกที เต็มหม้อเลย แต่เดี๋ยวพอผักสลดก็เหลือจึ้งนึง ดูดิว่าผักสลดมองไม่เห็นผักเลย จืดไปนิดนึงนะ พอผักสลดแล้วน้ำจากปลาจากผักก็ออกมาเนาะ ป้าก็เลยใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะแบบนี้ อร่อย <laughs> เลียนแบบพี่โชเล่ อร่อยมากๆเลย นี่ตอนนี้ก็ปิดไฟแล้วเนาะ ลองทำทานกันดูนะคะ
เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหม่ำๆกัน รสชาตินี่อร่อยนัวมากๆเลยจ้า